ว่าไงครับบอก
บอกว่าเราคุยกันใช่ไหม
ใช่บอกไปแล้ว แต่บอกว่ามีคนคุยเขาก็บอกว่าเขาจำได้
เขารู้ตัวตนแล้วใช่ไหม อ๋อไม่ได้บอกชื่อใช่ไหม อ๋อ
เพราะว่า ก็ที่เคย แบบ ติดตังไว้ ที่เป็นเรื่องเงิน
อยากให้ไปหาเขาไหมครับ
ฮะ เออ
เดี๋ยวเก็บไปคิดก่อนก็ได้โอเคไหม
คือไปได้แต่ทำไม
เก็บไปคิดก่อนก็ได้ยังไม่ต้องตอบตอนนี้ แล้วค่อยมาตอบวันอื่น
ไม่ไปได้แต่
มีเวลาให้คิด3 วัน
ก็คิดไว้แล้วไงก็บอกว่าไปได้ ไปได้ค่ะไปได้ แต่ไปถึงว่าอยากเจอใช่ไหม
ใช่อยากพาไปไหมครับ
อยากพาไปครับ
อยากพาไปเจอที่บ้านไหม
อยาก อยากอยู่แล้ว
ถ้าอยากก็ต้องทำตัวดีๆก่อน
ไปไหม
โอเคไหมครับ
ไปเจอที่บ้านหนูไหม ไม่เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวพาไปครับ
โอเคครับ เด็ก3 วันมาฟังคำตอบ เมื่อกี้ไม่ได้ฟังอะไรเลยครับ
อ้าว ฮัลโหล
ฮัลโหลอะไรครับหืม
สองโหล ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
บอกว่าไปได้ได้ยินไหม
อะไรนะครับ ไม่ได้ยิน
อ้วน
อะไรนะครับอ้วนอะไรครับ
<laughs>
อ้วนอะไรครับ
ไม่ใช่ เราบอกไม่ได้ยิน ไปได้ แต่ ป้าเราบอกว่าไอ้เงินที่ ติดไว้อะ ให้ไปเลย
ให้ไปเลยอะไรครับเขาติดผม
เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเอาไปคุยเองนะทำไมแบบ
ให้ไปเลยคืออะไรครับเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ
ทำไมหนู ทำไมหนูรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วแป๊บนึงนะไม่เอานะแบบไปแล้วทะเลาะกันอะ หนูรู้สึกว่ามันแปลกๆนะถ้าสมมติว่ามันจะต้องแบบ เลือกซีเจเขาจะเลือกป๊าหรือเลือกพี่เขา ไม่เอานะ
พูดอะไรครับงง
หนูไม่เอานะ
ไม่เอาอะไรครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้เราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราจะไปรู้ได้ไงครับตอนเนี้ยไม่รู้เลยครับว่าเขาจะพูดอะไร
คือป๊าเขาพูดมาว่า คือป๊าเขาพูดมาว่า ยกให้ไปเลยเอาเป็นค่าสินสอดไปเลย9,000 ดอล โอ้ว่าแถมกระสอบให้ด้วย
อืม อืมก็ลืมคิดเหมือนกันว่า ถ้าต้องเลือกขึ้นมาล่ะ
ก็ไม่เลือกไง ทำไมต้องเลือกอ่ะทำไมเราต้องเลือก ที่แบบว่า
ถ้าต้องเลือกอ่ะ ก็ต้องเลือกครอบครัวนะครับเข้าใจไหม
แล้วพี่ไม่ใช่เหรอ
เราแค่ คือเราคุยกันแต่ว่าเรายังไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันไง
แล้วหนูต้อง <laughs> แล้วหนูต้องให้พี่ไปอะนะ เรื่องอะไรจะยอม เหตุผลคืออะไร
ก็ ยังไงครอบครัวก็ต้องมาก่อนหรือเปล่าครับ
อ่ะ ถ้า ไม่อ่ะเข้าใจงั้นพี่ก็บอกเหตุผลมาสิ แล้วตอนอยู่ด้วยกันมันไม่ดีเหรอตอนเรามีกันมันไม่ดีหรือไง
มันไม่เกี่ยวว่ามันดีหรือไม่ดีครับในเมื่อถ้าสมมติว่า
แล้วทำไมต้องเลือกล่ะ
ถ้าเขาต้องให้เลือกแล้วสิ่งที่เราต้องเลือกอะมันก็ต้องเลือกหรือเปล่า ใช่ไหม
แล้วถ้าสมมติว่าป๊าป๊าให้เลือกแล้วถ้าสมมติว่าหนูบอกไปแล้วว่าพี่เป็นความสุขให้หนูแสดงว่าป๊าก็ไม่ได้ เป็นห่วงหนูอะดีความรู้สึกหนูอะ ใช่ไหมล่ะ
มาเราคุยกันเรื่องนี้ได้ไงครับอันเนี้ย
ไม่ก็พูดไว้ก่อนไง
หืม
เอาถ้าเป็นพี่แล้วพี่จะทำยังไงอ่ะ
ท้องฟ้าสวยดีนะครับเนี่ยวันนี้
สวย
สีชมพู
<laughs> สวยแล้วถ้าเป็น พี่พี่จะทำยังไง ไม่รู้ว่า
ไม่ ยังไม่ถึงอะไรตอนนั้นเลยครับเราอย่าเพิ่งไปคิดอะไรขนาดนั้นเลย
หนูไม่อยากคิดถึงเลยถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงล่ะป้าหนูยิ่งชอบเล่นละครหนูด้วยอ่ะ
ไม่ต้อง
หนูไม่ได้งอแงนะ
ไม่สบายต้องซึมทำไมดูแบบ หืม
หนูไม่ได้งอแงนะอันเนี้ย พูดไว้เกิดเฉย
เกิด ทำไมอะครับกลัวจะเกิดอะไรแบบนั้นเหรอ ถ้างั้นไม่ไป
ๆกลัว
ไม่
ไปแต่
หรือว่ายังไงเอ่ย คือไม่อยากให้ไปหรือว่ายังไงครับ
อยากให้ไปแต่ว่ากลัวมันจะเป็นอย่างนั้นเนาะ แล้วพี่บอกว่าต้องเลือกครอบครัวก่อน
อือฮึ
อะฮะ แล้วถ้าหนูเลือกครอบครัวแล้วพี่อะ หนูก็จะไม่มี หรอ ก็ไม่ใช่ป้าก็ต้องบอกเหตุผลให้ได้ดีว่าทำไมอะ ทำไมต้องเลือกเลือกแล้วได้อะไร
หันหน้ามาหน่อยเร็ว
ดูดู ไม่เลือก
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
หนูไม่เลือก
ไม่เลือกแล้วทำยังไงครับ แล้วเราคุยกันเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย ไม่ไปก็ได้สบายมากถ้างั้นอะ
ไป ก็อยากให้ที่บ้านรู้ด้วยว่าคุยกับใคร
ถ้าไม่สบายใจไม่ไปดีกว่า
สบายใจ ดีใจด้วยที่พี่อยากเจอที่บ้านหนูอ่ะ
อืม งั้นเดี๋ยวขอกลับไป
อย่าไปบอก
ขอกลับไปคิดกันแล้วกันครับถ้างั้น
อ้าวไม่ใช่หนูต้องกลับไปคิดหรอโอเคไม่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 ไปไปไป ไปไปไป
โอเค
ไปเดี๋ยวหนูไปส่งอุ้ย ขอโทษครับกินอะไร
เด็กคนนี้นี่ ร้ายจริงๆร้ายกาจ
ไปเร็ว
เธอน่ะร้ายกาจเธอน่ะมัน นางแมว ร้ายกาจ ฉันรู้นะ ว่าที่ไม่อยากให้ไปน่ะ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ฉันรู้นะ กลับกันเลยไหมครับเดี๋ยวเราฟังเพลงอยู่ที่นี่สักเพลงหนึ่ง
อ้าว ไม่กลับด้วยกันเหรอ
ต้องไปหาใครหรือเปล่าครับเราอะ
ไม่มีนะ งั้นอยู่ด้วยไม่ได้ใช่ไหม
อะไร <laughs> ทำไมอยู่ไม่ได้ก็คิดว่าจะกลับแล้วครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวอยู่ฟังเพลงคนเดียวเท่านั้นแหละ
ไม่ใช่ <laughs> อยู่ฟังเพลงคนเดียวเฉย
ทำไมครับ ก็นึกว่าต้องไปธุระหรือเปล่า
ไม่มีไม่ใช่ก็พี่บอกว่าให้เวลากี่นาที ครึ่งชั่วโมงนี่มันกี่นาทีละ ใช่ไหม
ครึ่งชั่วโมงพอดีครับ
ขออยู่ต่อได้ไหม
เพราะว่าเราเจอกันตอน
สองทุ่ม
เกือบ10 นาที2 ทุ่ม 9 นาที
งั้นขออยู่ต่อได้ไหม
อยู่ต่อถามคนที่โทรมาหรือยังครับเมื่อกี้อะ
ใครเมื่อกี้เหรอพี่เมย์เขาโทรมา
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นเวลาของพี่อะนะคุยด้วยก่อน วันนี้วันเกิดขออยู่ด้วยก่อนได้ไหม
อืม มันทำตัวแปลกๆอะเนี่ย อืม ได้ครับทำไมไม่ได้ ได้ซะที่ไหนล่ะไปดีกว่า
เอ้า คืออะไร ไม่ฟังเพลงแล้วเหรอ
เฮ้ย ผมว่าเขาทำตัวแปลกๆฮึม แล้วผมคิดเป็นคนเดียวหรือเปล่า
ยำยำยำ
ผมว่าเขาทำตัวแปลก
ฮัลโหลฮัลโหล
ๆครับผม
ไม่ ไม่อยู่ด้วยกันเหรอ
ไม่เรื่องเวลานี่ยังคิดถึงเรื่องเวลาเหรอครับ หืมทำไมถึงคิดเรื่องเวลา
คิดเรื่องเวลาคืออะไร
อ้าวเห็นแบบรีบนู่นเมื่อกี้เห็นก็แบบ ทำไมดูมองเวลาแปลกๆต้องไปไหนหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ไม่ต้องไปไหนคือพี่เป็นคนแบบหนูก็รักษาคำพูดพี่หรือเปล่า
ใช่ รักษาอะไรวันนี้ทำไมวันอื่นไม่เห็นรักษาเลย
วันอื่นก็รักษาเหมือนกันหรือเปล่า
หืม วันอื่นไม่มีรักษานะ
<laughs> ก็
วันอื่นไม่เคยทักอะไรแบบนี้นะ
ตัวเองบอกห้ามงอแง
ใช่ไหม
ไม่ ไม่รู้จะอยู่ตรงนี้ละ พูดเองนะโอเค
ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ได้สิได้ได้ได้
ไม่เอา
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยอยากได้อะไรก็พูดมาเร็ว
ถ้าอยู่ตรงนี้
ตั้งแต่พูดเรื่องที่จะไปหาที่บ้านนี่คือแปลกๆเลยนะครับเนี่ย
ได้อยู่ตรงนี้
หืม พูดถึงเรื่องครอบครัวนี่คือทำตัวแปลก
แปลกๆยังไง
ๆตอนแรกปกติอยู่เลย
ฮะ หนูแปลกยังไง หนูปกติ
โอเคครับ ปกติก็ปกติ
คืออะไรตัวเองอะเป็นอะไร
ชัวร์ ไม่นะ
ไม่นะตัวเองอะ
ปกติไม่เห็นทักเรื่องเวลาเลยทำไมวันนี้ถึงมาทักเรื่องเวลา หืมต่อให้กำหนด 15นาที20นาทีก็ไม่เคยทักเลยทำไมถึงวันนี้ถึงทัก
มา อืม อื ม
หืม ทำไมถึงทักอะครับอยากรู้
อืม ทักทักตลอดถ้าหนูไม่ทักพี่ก็เป็นคนทักเถอะเวลาอะ ถ้าหนูไม่ใช่คนทักพี่ก็จะเป็นคนทักว่าอุ๊ยครบเวลาแล้วครับนี้ ใช่ไหม อืม ไม่ใช่แบบนี้หรอมันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวค่อยบอกคนอื่นแล้วกัน ไปดีกว่าครับไป
เดี๋ยวนะ
หืม
ไม่แบบนึง เห็นในทวิตคือมาหมดเลยอะแบบนึงนะ อุ๊ยอุ๊ย ให้ไปส่งที่ไหนดีครับ
อ๋อผมรู้แล้ว อ๋ออาจจะเพราะว่าพี่พี่มาหรือเปล่าใช่ไหมครับก็เลยแบบ ลกๆหน่อยใช่ไหม
<laughs> โลกเหรอ
ใช่ใช่ไหม
มันไม่ใช
ดูลกๆอะ
่ ไม่คือมันไม่มีใครคือมันไม่สามารถทำให้ใครมีอาการให้หนูมีอาการเท่าพี่ได้แหละ
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ๆที่มาในทวิตไงครับอาจจะแบบเขาจะมาปั่นหรือเปล่าก็เลยแบบ
อืมไม่ได้มีเขาไม่ได้มีสำคัญอะไรขนาดนั้นกับชีวิตหนู
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาไม่ได้สำคัญกับความรู้สึกอะไรขนาดนั้น
โอ้โหได้ยินร้องไห้แล้วเนี่ยบอกเลยนะ
เอาพูดตรงๆ ไอ้ชอบแกล้งหนูอะ
อ๋อเพราะเขามาหาเพราะว่านี่มันวันสำคัญหรือเปล่า
คือเขาคือเขารู้ใช่เขาวันนี้มันเป็นวันสำคัญแต่ว่าคือเขารู้ ว่าหนูแบบมีคนคุยแล้วหนูก็จะชอบหายไปเวลานี้แต่หนูไม่เคยบอกนะว่าเป็นใครอะ
อ๋อ
แต่แบบว่าเออเขาก็จะรู้กันแล้วเขาก็ชอบแกล้งโทรมาแกล้งอะ
อ๋อ อ๋อ ก็ถ้างั้นก็ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรแปลกแล้วครับถ้างั้นอะ เพราะว่า
ไม่ถึงอะไร
ที่ทักบนภูเขาเมื่อกี้ครับ น่าจะเข้าใจแล้วเพราะว่า เขาชอบมาแกล้งใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่คือเขาจะรู้ว่าหนูจะหายไปเวลานี้เพราะว่า
อ๋อโอเคครับ อ๋อโอเค
หนู หนูอะทำตัวยากกับพวกเขาแบบเออเขาก็รู้ว่าหนูมีคนคุยไง
<laughs> กูนึกว่าเป็นอะไร
<laughs> แล้วก็ชอบมาแกล้งกันเวลาเนี้ย เวลาอื่นนะไม่มี แล้วบอกว่าแบบ เวลาที่หนูให้พี่มันก็คือของพี่ไงมันไม่ใช่ของคนอื่นอะ
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นอะไรผมปกตินะครับผมมันไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็แค่ถามน้องเขาว่าน้องเขาเป็นอะไรแบบอ๋อผมรู้เหตุผลแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับถ้างั้นละ ก่อนที่ผมจะถามเรื่องที่บ้านก่อนที่ผมจะรู้เรื่องนี้ก็แค่สงสัยเฉยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โอเครู้ละก็ไม่สงสัยละ <laughs> นึกว่าเกิดอะไรขึ้นแบบ เออจะกลับจะไปนู่นจะไปนี่อ๋อว่าพวกคนในแก๊งเขามาก็ เข้าใจได้นะเพราะว่าคนในแก๊งมาก็ happy birthday ปกติ